กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์นะฮะเรามี Facebook ด้วยต้องอะไรนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแค่นี้โทรศัพท์จะไม่มีที่เหลืออยู่แล้ว
นะฮะ
มีล่อไปกี่สิบกลุ่มแล้ว
ผม วันนี้สนทนาอยู่กับดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์สองคนนะพี่เล็กยังไม่กลับมา กำลังไปดูธุรกิจโซลาร์เซลล์อยู่ใช่ไหม
อำลาอะไร
ยัง อย่าเพิ่งอำลาแกแกกำลังจะเป็นเศรษฐีพันล้านไหมฮะ
เอ้ยลืมไปเลยว่ะ
ที่นี้ยังรอพี่เล็กอยู่เสมอ
เกินคุณผู้ชมฮะ
ที่แกขายได้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันจะเริ่มสร้างแล้วอดทนอีกแป๊บ
คือเริ่มสร้างหมายถึงว่าแกก็ยังไม่ขายที่แกใช่ไหม
เอ่อ ก็เดี๋ยวเราจัดให้ คุณผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าอาจารย์ฮอนเนี่ย จะใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นมันก็ใกล้เคียงกัน
ท่านโทษนะอะไรวะ <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับเที่ยวเล่า
เขาชื่อเหมือนเที่ยวกับทอนเที่ยวก็ต้องมีทอนก็ต้องพูด
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแว่นนะฮะ
บางทีมันแสบตาไม่ไหวใส่มาทั้งวันตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมหิวข้าวมากเลยฮะ ยิ่งดู ยิ่งดูของกินในรายการโผล่มาทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็รู้สึกหิว ไปเอ็มควอเทียร์ยัง
อืม เอ็มควอเทียอะไรนะ
เอ็มกระดอกกระเด้อะไรพวกนั้นอ่ะอ่า
ยังไม่ได้เคยไป
มันก็ดีนะเมื่อวานเมื่อวานก็ไป
แพงดี
เฮ้ยบางร้านมันก็โอเคนะแล้วแต่ร้านอ่ะ
เออฮะ
ก่อนเข้าร้านเขาก็มีเมนูให้ดูหน้าร้านก็ช่วยกรุณาดูเมนูหน่อย
อ่า
อืม
แล้วมันมีอะไรน่าสนใจ
ไอ้ร้านนั่นน่ะใช้ได้อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะเกิดมาไม่เคยได้ได้ค่าโฆษณาจากใครเลยสักคนนะ อะไรดีผมก็บอกอะไร
อ่า
อะไรที่มันแพงผมก็ อืม
แล้วไงล่ะ ร้านอะไร
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
ใช่
อยู่ชั้นไหน
ชั้นล่างเหรอ basement ข้างล่างเลย
อ่าฮะ
รู้สึกจะอยู่หนึ่งหนึ่งในสิบของของต้องกินที่มีใครแชร์แชร์กันอยู่ในเฟซ
แล้วมันอยู่จุดไหน
แต่ของต้องกินเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายของสิบของต้องกินผมมีคนไปตามกินกันเยอะ
จุดไหนของเอ็มควอเชียกเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
รู้แล้วข้างล่างมันตรงไหนล่ะฮะเช่นตรงข้ามห้องน้ำหรืออยู่ตรงข้ามร้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น
มันไปอยู่โซนใต้ดิน ชั้นเนี่ยมันมีสองชั้น
เออ
ชั้นของกินเนี่ยมีชั้นบนกับชั้นชั้นล่าง
เออ
ถ้าเกิดลงไปชั้นล่างก็จะเจอ
เออ
เริ่มจากจอดรถก่อนต้องจอดรถออโต้เมื่อวานผมไปลองมาแล้ว
ตอบว่าเลยนะ
ออโต้
มันเป็นยังไงฮะ
เข้าไปซองเป็นลิฟต์แล้วก็เสียบโป๊ะแล้วก็เสียบแบบนั้นลองดูสนุกดีเอารถก็ไปนะฮะ
อ๋ อ
จากนั้นเนี่ย เข้าไปชั้นล่างชั้นล่างจะมีร้านแนะนำเขาจะมีสิบของอย่าง
อืม
ซึ่งสิบอย่างเนี่ยจริงๆก็อย่าไปเชื่ออะไรมากมายแล้วกันนะผมยกตัวอย่างที่ร้านที่คนต่อคิวเยอะๆอย่างไก่ทอด
อืม
จาก ไต้หวัน
อือหือ
ผมกินไก่ทอดหาดใหญ่หน้าเกษตรเนี่ยผมว่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เพียงแต่ว่าที่คนต่อคิว
เอ๊ะแต่แต่ผมไปไต้หวันผมไม่เห็นมันมีไอ้
ไอ้ไก่ทอดมันก็มีไหมเหรอไม่เคยเห็นไก่ทอดมั้งเหรอ
ไม่เคย
เอ้ยมันมันกินหรูไปมากไม่เดินตลาดต้องไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยน่ะเพราะงั้น
เอาลองแต่มันอยู่ เออเออเออมันอาจจะอยู่ข้างถนนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่อยู่ข้างถนนเพราะงั้นไก่ทอดอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้าเราไปไต้หวันมันก็มีสิทธิ์ของแนะนำจากกรุงเทพไปก็คือไก่ทอดหาดใหญ่นั่นเอง
อะไรประมาณนั้นเฮ้ยไก่ทอดหาดใหญ่ดังนะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันเท่ที่เข้าคิวแล้วอัพเฟซ
อ๋อ
เออรสชาติผมก็ว่างานแต่ราคาไงที่มันยอดนิยมเพราะราคามันรับได้ คือมันหกสิบกว่าบาทหกเก้าบาทอืม
คือถ้าจะไปเที่ยวที่นี่แล้วรอกินของถูกแล้วจะไปเที่ยวทำไม
เนี่ยก็มากินอย่างที่ผมกินข้าวผัดจานละสองร้อยสามร้อยสิบอืมให้มันมีศักดิ์ศรี
เออ ให้มันมีคือถ้าอยากกินถูกคุณก็ไม่ต้องไปที่นี่ไปที่อื่นถูกๆก็มีเยอะแยะข้าวแกงข้าวเกิงปากซอย
แกก็กินกินของผมเนี่ยอร่อยหมูแผ่น มีอยู่ร้านเดียวสุดยอด
หมูแผ่นมาจากไหน
สิงคโปร์
เออ
พันแปด
โอเคผมไปสิงคโปร์ผมก็ซื้อแล้วก็วางกินคำแล้วก็วางไว้
ไอ้นก
อืม มีตังค์นะมีตังค์
ตามไป เออพันแปดโลนะอืมก็ใช้ได้
อืม อือหือ
แล้วก็แต่พูดถึงเกี๊ยวเนี่ยเพราะว่าเกี๊ยวซ่าเนี่ยผมว่าร้านนี้ใช้ได้ราคาไม่เท่าไหร่ อ่าที่อร่อยกว่าเกี๊ยวเกี๊ยวซ่าก็อร่อย แต่มันตกอยู่ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบผมว่าไม่ใช่เกี๊ยวซ่านะอาหารชุดเดี๋ยวผมสั่งมาเนี่ยมีข้าวมีแกงกะหรี่โอ้หิวข้าว
ไม่คือมันเยอะเยอะขนาดนั้นร้อยกว่าบาทเองเหรอ
แล้วมีคนละเกเอ้ย ร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบแล้วหกเก้าผมว่าโอเคอะ
มันผมว่ามันถูกไปเปล่า
คนละแกอร่อยมากนะไก่ทอดอ่ะไอ้ไก่ทอดร้านนี้อร่อยกว่าไอ้ร้านนั้นนี่แต่คนไม่ค่อยรู้
เอาขอขอไป ยกขา ทางนี้
ร้านคนไม่ค่อยรู้แล้วเออลองกินดูผมว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปเนี่ยผมแนะนำนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยผมรู้สึกราคามัน reasonable เขาเรียกว่ามีเหตุมีผล
ถูกไปฮะถูกไปถูกไป
ร้อยหกสิบเก้า นี่ก็ไปกินหมูแผ่นนั่นน่ะหรือไอติมก็ได้ไอติมเนี่ยถ้วยหนึ่งเนี่ยราคาเท่ากับ ข้าวร้อยหกเก้า
เออ
ตรงข้ามกันเลยเดินมาหน่อยเดียว
มันถึงจะสมศักดิ์ศรีหน่อยฮะ
สมศักดิ์ศรีมีถ้าเกิดสมศักดิ์ศรีสุดก็ขึ้นโฟชอง
อืม
ร้านจากฝรั่งเศสมันเปิด
อืมชื่อร้านอะไรฮะ
โฟชอง
โปชอง
โฟชอง
อืม
อืมอันนั้นก็ ช่วงโปรเขาจัดบุฟเฟ่ไม่ใช่บุฟเฟ่อาหารชุดเป็นเซตเซตเมนู
ไม่เอาช่วงโปรผมไม่กินเดี๋ยวอาหารมันคัดเกรดมันไม่ดี
กินอ๋ออ๋อเหรอคัดเกตเอ้ยคัดเกตนั้นที่นี่ดีก็ตกเร็วประมาณสัก
อืม
สามพันสี่พันก็น่าจะอยู่
อืม
ต่อคนนะ
อืมอืมอืม
อืม น่าจะอยู่
อืม
หรือถ้าเกิดยังไม่หมดตังค์เนี่ยตังค์ยังเหลือ เดินออกมา มันมีร้านชื่อร้านขายกระดอกกระดอก อะไรวะ
อะไรวะ
ขนมผิงขนมผิงอ่ะขนมผิงเนี่ย
เออ เหมือนเบื้อง
เบื้องบ้าอะไรของฝรั่งซื้อไว้
อ๋อ อ่าไอที่เป็นลูกๆสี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 นะ
เออนั่นน่ะ เอ
อ่า
อเก่งได้
ไปเรียกขนมผิงผมก็อะไรว่าขนมผิง
มึงก็หน้าตาเหมือนขนมผิงอ่ะมากะลอง
เออ
เนี่ยเขาเรียกมากะลองเทพ
อืม ลูกเท่าไหร่
ปีแยแอมเนี่ย
ลูกเท่าไหร่
ลูกละร้อยสามสิบ
โอ้ยังถูกไป
ก็ลูกหนึ่งแค่แค่นี้
อืม
อืม
ถูกถูกถูก
แต่ไม่ขายทีละลูกนะต้องขายเป็นทีละกล่อง
อืม
หกลูก ลองกินเนี่ย
โอเคโอเค
เขาว่ากินแล้วงอกได้
อะไรงอก
ปีก ก็ลองดูนะฮะคุณผู้ชมผมไม่
อันนี้ที่ไหนนะที่ทั้งหมดนี้อยู่ที่
เอ็มคอเจียเอ็มกระดักกระเด้อะไรเนี่ย
อืม
เอ็มคอเจียอันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
มันคือ เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงชิดลมใช่ไหม
ไม่ใช่มันอยู่พร้อมพงษ์มันอยู่แถวบ้านผมไปแทบทุกวัน
ที่วันนั้นผมวิ่งผ่านอ๋อมันอยู่พร้อมพงษ์พร้อมพงษ์ใช่ไหม
พร้อมพงษ์ก็อยู่ที่เอ็มโพเรียมมันอยู่ตรงข้ามกับเอ็มโพเรียมอืม
เออเออ
ไปเดินเล่นกันได้ถ่ายรูปเล่นสาวเยอะเลยสาวตึม อืมแต่งตัวตึมๆด้วยอ่า
อืม อืม
ก็ไปเดินเล่นไม่มีอะไรทำก็ไปเดินเล่นดูนั่ง
โอเค
นั่งกินตาบักก็ได้ตาบักราคาขายเท่าข้างนอก
ไม่แพงกว่าเหรออืม
อืม
ถ้าขายเท่าข้างนอกมันดูดาดดาดไปหน่อย
อืม
คืออาจารย์ต้องเข้าใจเวลาคุยกันนี่มันต้องอัพอัพหน่อยฮะ
ก็อัพดีก็ก็ก็ลองเนี่ยโฟชองเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะเหมาะสมกับ
อืม
รสนิยมคุณเมย์สัก
อืม
สี่ห้าพัน
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากกินดีกว่านั้นเดี๋ยวมาคุยกัน
นี่
มีให้
อืม
คืออยากเห็นคนไปกินเหมือนกัน
สี่ห้าพันเลยเหรอ เงินเดือนยังไม่ออกเลยฮะ
ต่อ นะ
เงินเดือนยังไม่ออกนะฮะ
ผมออกผมก็ไม่กิน <laughs> ต่อฮะแต่พอดีผมมี connection โอ้หิวข้าว
เรายังอยู่กันที่
ภูเขา เห็นไหมวิวสวยอ่ะ
ภูเขาอะไรฮะ
อืม
นี่ภูเขาอะไรฮะ
ยามาเดระ ยามะแปลว่าภูเขาเดระแปลว่าวัดเพราะงั้นถ้าเกิดแปลตามคำก็คือยามาเดระก็คือ
วัดภูเขา
ใช่เพราะวัดอยู่บนภูเขา
อืมอืม
จะเห็นวิวที่สวยงาม เดิน บนข้างยอดเนี่ยก็จะมี
นี่สวยแล้วเหรอฮะ ผมวิ่งไปสระบุรีก็เจออย่างนี้เหมือนกัน
มีดอก
ขึ้นเขาไปลงปูนนะฮะ
มีดอกไม้เปลี่ยนสีนะ มีต้นไม้เปลี่ยนสีมีวัดวาลำ
อืม
ก็ถึงบอกว่าจะญี่ปุ่นเนี่ยคิดมากเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยหนังสือผมจะทำให้คุณผู้ชม
แต่มันได้อารมณ์ประมาณว่า อากาศเย็นๆใช่ไหม อากาศเย็นๆแล้วก็
ญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยก็ชัดเจนเนี่ยเขาไม่เคยมีใครบอกว่าวิวสวยสดมหาศาลไม่เคยมีใครบอกว่าวัดวัดที่เนปาลนี่พังไปกว่านี้สวยกว่านี้เยอะ
อืม อืม
เก่าอ่ะอืม
อืม
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องไปชิลไปกินข้าวกินขนมช้อปปิ้งเดินเล่นแล้วก็หนังสือผมก็เลยจะเสริมพวกนี้เข้าไป
อืม
เพราะว่าจะมัวเดินห้างในโตเกียวอยู่ทุกวันทุกวันมันก็ไม่ใช่มันก็อะไรอยู่
อืมอืม
มันก็ควรจะมาเดินชมวิวเห็นไหมวิวมันก็ใช้ได้ ก็ถึงไม่ถึงกับไม่สวยแล้วที่สำคัญคือตาม
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้นะฮะหยุดนิดนึงย้อนย้อนกลับมานิดนึงคือไอ้ร่องอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ย เนปาลก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ใหญ่กว่า
อ่า
เขาชันกว่า
เขาจะเวลามันถล่มลงมามันก็คือ
มันก็สไลด์มาทับหมู่บ้านข้างล่าง
อืม
เมืองไทยก็เกิดประจำแต่ตอนน้ำท่วมฝนตกหนักๆน้ำท่วม
อืมอืม
เขามีดินถล่มโคลนถล่มอะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นก็เหมือนกัน
อืมอืม
ต่อฮะ
อ่ะต่อฮะต่อต่อ
ก็จะเห็น ก็เดินชิลสบายใจแต่ไอ้ผู้อย่างนี้เนี่ยปัญหาคุณผู้ชมอาจจะสงสัยโอ้ยแล้วทำไมไม่อยู่เมืองจะเอาออกมาไอ้ผู้อย่างนี้เนี่ยมันจะมีออนเซ็นญี่ปุ่นมีออนเซ็นตั้งสามพันกว่าแห่ง สิ่งที่ผมชอบเที่ยวญี่ปุ่นที่สุดก็คือแช่ออนเซ็น
อืม
ออนเซ็นแต่แห่งมันจะบรรยากาศไม่เหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเป็นออนเซ็นโบราณ
อืม
จะเป็นอ่างใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าสักสี่ห้าเท่าของอันนี้ แล้วก็ ผู้ชายเข้าด้านผู้หญิงเข้าด้าน ตรงกลางเนี่ยมันจะมีเส้นผ้า สีขาว แบ่งหญิงชาย
เป็นอะไรนะ
แบ่งหญิงชาย
อ๋อ อืม แล้วอาจารย์ทำไง
ผมจะทำไงผมก็ไปให้ใกล้เส้นที่สุด เพราะออนเซ็นเขาห้ามกติกาออนเซ็นชัดเจนคือห้ามใส่ชุด
อืม เนี่ยไปใกล้เส้นทำไมอะ
ก็จะมองข้ามไปฝั่งหญิง
ทุเรศจริงๆไปข้ามไปให้เป็นไงอาม่า
เอ้ยมาหาเมื่อสิอาจจะเจอสาวเอวี
คงส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ค่อยเจอเนี่ย
ก็เขาไม่ไปออนเซ็นผม ไปอยู่ในโตเกียวที่ไหนเขาจะไป
อืม โอ้โห มีลายแทงว่างั้น
มีแต่ผมหนังสือเล่มต่อไปนี้ผมเข้ามาเกือบสามสิบแห่งแล้วผมว่าผมจะทำเนี่ย คือคนจำนวนมากนะฮะชอบออนเซ็นนะฮะผมว่า
อืม
อืม
แต่ออนเซ็นเจ๋งๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้หรือเปล่าใช่ไหม
บรรยากาศดีๆเออใช่ผมผมมัน
มันมีเจ๋งหลายแบบ เจ๋งบรรยากาศเจ๋งคน
แบ่งได้เลยมีมีแต่ละอย่างเลือกได้เลยแบ่งอาหารคนออนเซ็นญี่ปุ่นเนี่ยที่คนญี่ปุ่นชอบสามพันกว่าแห่งเนี่ยเพราะว่าญี่ปุ่นจะไป เข้าเหมือนพักผ่อนอ่ะเหมือนฟื้นฟูจิตใจ
อืม
อ่าก็จะไปเข้าออนเซ็นไปกินอาหารดีๆอาหารเซ็ตอย่างดีอะไรเงี้ยเป็นอาหารคุณภาพแล้วก็อะไรเงี้ยเขาเขาจะเป็นลักษณะนี้
อื ม อืมอืมอืม
พอดีผมนั่นชอบเหมือนกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเมืองพวกนี้เนี่ยก็จะมีตามที่ต่างๆเวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปเที่ยววันหนึ่งไม่ต้องรีบร้อนฮะไม่ไม่ต้องเที่ยวแบบจุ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 ไม่มีประโยชน์ฮะไปญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นนี่ต้องเข้าใจว่าแหล่งท่องเที่ยวมันไม่ได้ตู้วูจนน่าตื่นเต้นต้องไปเที่ยวแบบ หนึ่งสองสามอย่างเมืองจีนเนี่ยมันก็เมืองจีนดีกว่าเยอะนะฮะมันก็ต้องเร่งเที่ยว ไอ้นี่ค่อยๆไปชิวๆเห็นแล้วก็โอเคผมเที่ยวที่ละแห่งวันละแห่งเอง
อืม อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นไปง่ายถูกจะตาย
อืม
หมื่นกว่าบาทก็ไปแล้วไม่ถึงเลยแปดพันเก้าพัน
เฮ้ยมันมันถูกกันนะฮะ
ก็ไม่แพงนะญี่ปุ่นถ้าอย่างแอร์เอเชียไปเร็วๆเนี่ยเก้าพันแปดพันเก้าพันเขาก็ไปกันอยู่
แล้ว
อย่างมากก็หมื่นหนึ่งถ้าเกิดไปช้า
อารวมที่พักรวมอะไรแล้ว
ถามพี่เล็กดิพี่เล็กพี่เล็กก็ไปหมื่นสามหมื่นห้าอย่างเงี้ยรวมที่พักนะเออ้
นี่คือรวมที่พักแล้วด้วยโอ
ก็ถือถือว่า ไม่ได้ ไม่ได้หนักหนาสาหัส เพราะว่า ค่าค่าค่าใช้จ่ายในญี่ปุ่นก็เท่าเท่ากับเอ็มกรักกะเด้
อืม
ข้าวผัดเมืองไทยขายสามร้อยห้าสิบได้
ทำไม
สามร้อยห้าสิบนี่มันพันพันสามพันสี่นะ
อืม
ผมกินข้าวถ้าเกิดเรากินแบบง่ายๆนะกันตายแถวไอ้ ชินจูกุ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบเยนท่วมเลยนะ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดเอามันนะ อยากกินของดีราคาถูกให้ไป อีเซตันคุณเมย์ ไปคุณเมย์คงได้ไปอีเซตันอยู่แล้วมั้ง อีเซตันแล้วก็เป็นชั้นสูงๆนะของแพงๆมาอยู่ชั้นบนบอกอาจารย์ด้วยพวกเพชรพวกหินแพงๆหินสวยๆเอออยู่ชั้นบนสุดเลย
อืม อืม อืม
อืมมันจะมีร้านจากฝรั่งเศสร้านอะไรพวกนี้มา
อืม
แต่ข้างล่างเนี่ยก็คือต้องไปสองทุ่ม
แล้วก็ของลดราคา
โอ้ยมันมากมันจะไอ้พวกกระบอกกระบอกโอ้โหปลาแบบเต็มเต็มมันเข้าม้วนเป็นอันยาวๆเป็นแท่งๆมันขายพันห้าสองพันเนี่ย พอลดราคามันเอาสามอันมารวมกันเนี่ยเหลือหกร้อยห้าสิบ แต่ต้องตบกับแม่บ้านญี่ปุ่นให้ทัน
อืม
ครึ่งนาทีหมด
อืม
ต้องยืนรอผมยืนเฝ้า
เดี๋ยวนะร้อยเยนมันเท่ากับเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
พัน ยี่สิบเจ็ดอะไรนะ
ยี่สิบเจ็ดบาทไง
ร้อยเยนคือยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะอ๋อพันเยนก็
อืม สองร้อยเจ็ดสิบแต่ไม่แต่มันมันมันหนาปึกเลยนะเห็นก็รู้ว่ามันไม่ใช่แบบบางๆเหมือนเมืองไทยแล้วรสชาติสุดยอดเทพเทพ
สองร้อย อืมอืม อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเราไป แล้วก็ นี่รถไฟนี่จะต่อไปแล้วเนี่ยจะเข้าความนรกที่แท้จริงแล้วถ้าเกิดหยุดนิดนึงนะฮะถ้าเกิดจะขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีชื่อตู้ขบวนขบวนที่สิบตู้ที่สิบสามอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีรถไฟรถไฟทำไมมีสิบสามสองอันเพราะว่าชินคันเซ็นวิเทียบสถานีนี้หลายขบวน
นี่อะไร ทำไมฮะ อืม
ถ้าเกิดยี่ห้อนี้ก็จะตู้นี้อะไรพวกนี้ต่อฮะ จากเซนไดเนี่ยเดี๋ยวมุ่งขึ้นเหนือ มุ่งขึ้นเหนือเพื่อที่ไปเมืองที่ชื่อว่าอาโอโมริอาโอโมริเป็นเมืองที่ผมชอบมากๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยไปญี่ปุ่นแต่ คงมีบางคนอาจจะเคยไปเซนไดแต่ก็ไม่มากที่ไปอาโอโมริแล้ว
เพราะอะไรฮะทำไมถึงไม่
พี่เล็กก็ไปแต่พี่เล็กแกไปอยู่ชั่วโมงถึงชั่วโมงไม่รู้จะไปทำบ้าอะไรบอกทั้งหลายคนแล้ว
แกไปแกไปแล้วแกไปติดอยู่ที่สถานีฮะ
อะไรประมาณนั้นนะเขา
แล้วแกก็เดินออกมาสองก้าวเพื่อจะถ่ายรูปรัน
อืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เที่ยวอย่างพี่เล็กนะฮะอย่างที่พี่เล็กนี่มัน อนาถ เที่ยวทั้งทีก็อยู่หน้าโอโมรินี่เป็นเมืองเล็กเมืองเดิมทีมันเป็นเมืองท่า
อืม
แต่ตอนหลังมันไม่มีคนไปมันก็เลยปิดกั้นกลายกลายเป็นว่าคือเขาขุดอุโมงค์ลอดทะเลแล้วรถไฟวิ่งก็ลอดทะเลได้
ก็เลยไม่ผ่านอาโอโมริกัน
ก็อาโอโมริก็เดิมทีมันเมืองท่าเฟอร์รี่ก็ก็ไม่ผ่านแต่ก็เมืองมันก็เลยหยุด
หยุดการเจริญเติบโตทุกอย่าง
หยุดนิ่ง หยุดการเจริญเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเมืองนิ่งๆชิลใจ
แล้วมันจะมีอะไรเที่ยวอ่ะ
มันไม่ต้องเที่ยว เพราะว่าอาโอโมริเนี่ยมันมีมันได้รับของดีจากฮอกไกโด
อืม
อาหารทะเลอาโอโมริเนี่ยอร่อยที่สุด หอยเชลล์หอยเชลล์แอปเปิ้ล
อืม
แล้วก็นม เพราะเอาอุณหภูมิมันเหมาะกับการเลี้ยงนมหรือการเลี้ยงวัว แล้วนมนมฮอกไกโดก็ดีที่สุด
อืม
ขณะที่หอยเชลล์โอ้โหรอบๆนี่สุดยอด แล้วก็
แล้วก็อะไรฮะ อย่านิ่งสิอย่านิ่งอย่านิ่ง
นี่ไม่ใช่อาโอโมริ <laughs> นี่ก่อนถึงก่อนอาโอโมริหน่อยหนึ่งนี่เรียกว่านารูโตะออนเซ็น อันนี้ผมไปในออนเซ็นโดยเฉพาะเลยลงจากสถานีรถไฟเมื่อกี้นี่มีตุ๊กตานี่ด้วย รู้จักใช่ไหม
ถามนิดนึง เวลาที่อาจารย์ไปอย่างนี้เนี่ยอาจารย์หาข้อมูลมาก่อนใช่ไหม เตรียมข้อมูลหรือว่า
ไม่
ฮะ
ดาวหา
อ๋อ
แต่ปกติก็ไม่เคยหาอะไรมาญี่ปุ่นไม่ต้องหาอะไรก็หน้าด้านให้รู้ว่าจะไปไหนนั่นเอง แล้วก็นั่งรถไฟไปแล้วก็ดูเส้นทางมันมีนี่ในหนังสือผมก็เขียนไว้ละเอียดแล้วเก้าโมงขึ้นรถไฟที่ไหน
อืม
เออถึงไหนถึงไหนเป๊ะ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 แล้วก็รถไฟญี่ปุ่นมันเป๊ะเวลาอยู่แล้วหรือถ้าเกิดที่ไปมันไม่กันดารนักเนี่ยมันก็มาทุกชั่วโมงหลุดคันนึงก็ต่ออีกคันนึง
อืม อืมอืมอืม
บางที่ก็สองสามชั่วโมงมาคันก็แต่ผมไม่เคยหลุดนะไม่เคยไม่เคยว่าวเพราะว่าขอให้รักษาเวลาเราได้ยังไงก็เป๊ะ
อืม
อันนี้นารุโตะออนเซ็น นารุโกะจอร์ด นะฮะก็จะเห็นเป็นจุดชมใบไม้ร่วงที่สวยที่สุดของญี่ปุ่น จะเห็นเทือกเขารอบๆคือภาพวิดีโอคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าวิดีโอผมใช้มาสิบสามปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ฮะ จอหรือว่าอะไรฮะ
กล้อง
กล้อง
อืมก็ให้อายุมันเท่าๆกับกล้องที่กำลังถ่ายรายการเรา
อ๋อ อืม
อืม
นี่ไปไหนเนี่ยนี่ป่าอะไรฮะเนี่ย
ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีเล่มนี้เนี่ยจะตามรอยใบไม้เปลี่ยนสีนะคนที่ชอบใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นเนี่ยมันผมว่าสวยดีออก แล้วก็ต้องเลือกไปให้ถูกที่แล้วก็มันจะเป็นเทศกาลคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบตามล่าใบไม้เปลี่ยนสีมากเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยก็จะมีอารมณ์ เวลาเขาจะไปที่ไหนเนี่ยเข้าหน้าดูใบไม้ร่วงร่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาจะเริ่มออกตามใบไม้เปลี่ยนสีกันโดยเฉพาะแล้วก็จะมีจุดให้ชัดเจนเลยแล้วมีเวลาให้ชัดเจนเพราะงั้นตามล่าใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นเนี่ยสนุก แล้วอากาศมันกำลังดีไงอันนี้เป็นพฤศจิกา
อืม อืม
กลิ้งกลิ้งนอนนอนไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะเนี่ยนะผามีสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างแต้มแต้มอยู่รายละเอียดในหนังสือนะฮะคงไม่สามารถจะอธิบายได้ว่า ไปทางไหนบ้างเพราะว่าเส้นทางมันช่าง เยอะแยะ อันนี้ไปยากสุดในตระกูลของใบไม้เปลี่ยนสีทั้งหมดแล้ว ต่อหลายทอดแต่ ใช้ได้ นาดูโกะจอร์จจะมีไอติมอร่อยอยู่ข้างหลังด้วย คนก็เยอะ
อืม รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในหนังสือ Japan Two Season นะฮะ ระหว่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยในหนังสือจะมี ดี วี ดี คือเป็นภาพเดียวกันกับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ แล้วก็จะมีคำบรรยายที่ละเอียดมากกว่านี้ คือเราจัดรายการอาจารย์ธรแกก็จะกักกักเอาไว้หน่อย
นี่ไม่กล้าครั้งนี้เลิกพูดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่มีคนซื้อหนังสือ
ในดีวีดีนี่พูดละเอียดเลยให้นี่อะไรวะถึงของกินแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันไปที่ของกินนี่ดีกว่า
เดี๋ยวที่ขอให้ดูชัด
เอ้ย หยุดกระจึก
กินอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยกินอะไรอ่ะ ยืด กินอะไร
ข้าว
หิวใช่ไหม
งานชุด
ไม่ได้กินมาจากสภาเหรอฮะ
นั่น วันนี้เขาเลี้ยง วันนี้ชักแย่ เขาจับผิดเยอะ
เหลือเหลือเลี้ยงไม่ดีก็ไม่กิน อาหารไม่ถูกปากว่างั้น
เกณฑ์ตอนนี้มันยากจนตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่
อะไรกันพูดเศรษฐกิจแย่ที่ไหนเดี๋ยว เรียกไปรายงานตัวเลย
เขาพูดว่าเศรษฐกิจแย่นี่ก็โดน
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ตายโหง
นี่คือเรื่องราวของเที่ยวกับธรณ์นะฮะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นทิ้งท้ายกันด้วยภาพอาหารตรงนี้เดี๋ยวเราจัดรายการเสร็จแล้วก็จะไปทานข้าวกันแต่อย่างที่บอกนะฮะว่า เรื่องของเนปาลเราคุยกันไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วการบันทึกเทปตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงราวๆประมาณปลายเดือนเมษายนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะได้มีการอัปเดตอะไรกันเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็พี่เล็กก็น่าจะได้กลับมาส่วนน่าจะได้กลับมา <laughs> ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแนะนำเลยฮะว่าให้อ่านจากเล่มนี้ก่อนเลยนะฮะ เรากำลังไปเที่ยวกันเยอะแยะคนไทยไปเที่ยวโตเกียวเที่ยวญี่ปุ่นกัน นะฮะแต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมอยากรู้รายละเอียดการท่องเที่ยวที่แบบเจาะลึกแนะนำให้อ่านนะฮะพาหวานใจไปโตเกียวแล้วก็เล่มนี้ Japan Two Season นะครับจัดเป็นชุดนะฮะใครที่ยังไม่เคยมีก็จากราคาเต็มแปดร้อยสี่สิบก็เหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าใครมีเล่มแรกแล้วจะซื้อเฉพาะ Japan Two Season เล่มเดียวก็จากสี่ร้อยยี่สิบเหลือสามร้อยหกสิบบาทนะฮะรวมไปถึงเรื่องของพม่าเมียนมา Make a Wish เล่มนี้นะฮะอันนี้ปกใหม่แล้วนะฮะเนื้อหาก็เหมือนเดิมใครมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อใครยังไม่มีก็ซื้อเล่มนี้ไป
ไม่เหมือนต่างกันหน่อยนึง
ตรงคำนำ <laughs> นะฮะเมียนมาพม่า Make a Wish เนี่ยนะฮะก็จากราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยสามสิบส่วนที่เห็นมีเด็กยิ้มอยู่ตรงนี้คือ นี่ฮะ out of frame out of frame ASEAN Smile นะฮะเป็นเหมือน เก็บตกรายละเอียดต่างๆที่นักเขียนที่อยู่ในอาเซียนสมายได้มาเขียนรวมกันในหนังสือเล่มนี้ภาพสวยๆเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเบื้องหลังของแต่ละแห่งนะฮะนักเขียนทุกๆคนจะมาเขียนรวมกันอยู่ในเล่มนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้จากราคาเต็มสามร้อยแปดสิบเหลือสามร้อยยี่สิบบาททั้งหมดนี้จัดส่งให้ถึงบ้านนะไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับดูรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเกษตรชนะเสรีชัยดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ